ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ moddaeng Channel สอนโดย Krumoddaeng จะนำเสนอ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น Don't believe what you see ค่ะ เชิญทุกท่านรับชมเลยค่ะ นะคะ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะคะ เราสามารถใช้แอปในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของเราได้นะคะ สามารถทำให้เราดูดีขึ้นนะคะ และเดี๋ยวนี้แอปก็มีหลายแอปนะคะ สะดวกในการใช้งานด้วยค่ะ นี่ก็เช่นกันนะคะ นอกจากแอปแล้วเนี่ย ยังมีสิ่งนี้อีกค่ะ นี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราดูดีขึ้น ดูโดดเด่นค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้หวังว่าทุกคนคงถูกใจนะคะ เพลิดเพลินบันเทิงใจค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแล้ว ถูกใจช่วยกดถูกใจด้วยถ้าเห็นว่าดี แชร์เพื่อนฝูงดูเลยค่ะ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรเขียนมาสอบถามได้นะคะ และสิ่งสำคัญอย่าลืมกดติดตาม moddaeng Channel สอนโดย Krumoddaeng ด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงถูกใจหลายๆท่านนะคะ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน